ถังน้ำแข็งนี้กลับบ้านนะคะ แล้วก็จะไปตกปลาแซลมอนนะคะ ถังน้ำแข็งอันนี้ใช้กับปลาทูน่านะคะ เพราะปลาทูน่าไปทีก็จะได้เยอะมากๆเลย ที่ตกปูนะคะ แดนเจนัท I am แสงยามเย็น พระอาทิตย์จะลับลาไป <laughs> พระจันทร์จะโผล่ขึ้น
That'd be nice.
โอเค นี่นะ โอ้ย เดี๋ยว Hold on, hold on. I know. I cannot เลยนะคะ มาชมเรือกัน ชื่อเรือ Chicken Ship นะคะ Chicken Ship นี้ Because my shoe is gonna snap on my nail. I think it's good. แสงยามเย็น พระอาทิตย์จะลับลาไป <laughs> พระจันทร์จะโผล่ขึ้น Oh my God. Because my shoe is gonna snap on my nail. I think it's good. นี่เลยวิถีชีวิตชาวประมง ส่วนเรือลำนี้ก็เป็นเรือบ้านนะคะ ทุกคนตกปลาด้วยก็อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยคนพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะคะ พรุ่งนี้คุณตาไปตกปลามาขนน้ำแข็งค่ะ ขน My fishing man <laughs> ถังน้ำแข็งนะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะคะ พรุ่งนี้คุณตาไปตกปลามาขนน้ำแข็งค่ะ ขนน้ำแข็งใส่เรือนะคะ พรุ่งนี้ตกปลาแซลมอน มีลูกเรือสามคนมาจากพอร์ตแลนด์นะคะ นี่เลยจ้า Fishing boat coming ทุกคน อ๋อ Emergency อ๋อ
It's got kind of commercial fishing gear on it. Get a license.
ฮะ โอ้ น้ำแข็งใส่เรือนะคะ พรุ่งนี้ตกปลาแซลมอน มีลูกเรือสามคนมาจากพอร์ตแลนด์นะคะ นี่เลยจ้า Because my shoe is gonna snap on my nail. I think it's good. Fishing boat coming ทุกคน คนนี่เรือลำใหญ่ๆมากๆแต่เรือลำสวยๆนะ ซีซั่นตกปลานะคะ คนก็จะเอาเรือมาจอดไว้ที่ท่าลิฟันอยากได้มานั่งชมแบบนี้เลยนะคะ เอาบรรยากาศตอนกี่โมงแล้วเนี่ย6 โมงนิดๆไหมแสงยามเย็น พระอาทิตย์จะลับลาไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้น ลูกเรือ พระอาทิตย์ตกดิน ลูกเรือ พระอาทิตย์ตกดินเรืออย่างนี้เลยค่ะ เพื่อประหยัดเวลาในการโหลดเรือนะคะ เวลาเอาเรือลงท่าเช้ามืดเนาะนี่เลยค่ะอุ้ยลำนี้สวยนะ คนก็
That's good. Put that plug back in.
นะ
Right there.
เล็ก
Okay.
ลูกเรือ พระอาทิตย์ตกดิน ลูกเรือ พระอาทิตย์ตกดิน นี่เลยวิถีชีวิตชาวประมง ส่วนเรือลำนี้ก็เป็นเรือบ้านนะคะ ทุกคนตกปลาด้วยก็อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยเลยนะคะ มาชมเรือกันชื่อเรือ Chicken Trip นะคะ Chicken Ship นี่
That'd be nice.
โอเค นี่นะ โอ้ย เดี๋ยว Hold on, hold on. I know I cannot. คนนี่เรือลำใหญ่ๆมากๆแต่เรือลำสวยๆนะ ซีซั่นตกปลานะคะ คนก็จะเอาเรือมาจอดไว้ที่ท่า
Put you over so get the car in here.
What?
It's over far enough to get the car in here.
I know. It's very far. It's hit already. อันนี้ขายนะคะลำนี้ขายใครสนใจ My fishing man <laughs> ถังน้ำแข็งนะที่ตกปูนะคะแดนเจนัด I am เดี๋ยวคุณตาค่ะก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ เด็กชายสตีฟไม่ค่อยทำความสะอาดเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยนี่ You want my help? มา สวยมากๆอุ้ยชอบบรรยากาศตอนที่นกนางนวลบินผ่านพระอาทิตย์ตกดินมากๆ ทุกคนมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่า ไฟแสงยามเย็น พระอาทิตย์จะลับลาไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้น
คลิปนี้เป็นคลิปทดลองนะคะ จะไม่ตัดเสียงเลยแล้วก็จะไม่ใส่ speed นะคะ เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
อยู่
เป็นคลิปทดลอง
Fishing boat coming ทุกคน เรือคุณตาค่ะก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ เด็กชายสตีฟไม่ค่อยทำความสะอาดเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยนี่ You want my help? เรืออย่างนี้เลยค่ะ เพื่อประหยัดเวลาในการโหลดเรือนะคะ เวลาเอาเรือลงท่าเช้ามืดเนาะ นี่เลยค่ะ อุ้ยลำนี้สวยนะ คนก็
Put you over so you get the car in here.
What?
It's over far enough you get the car in here.
I know. It's very far. They hit already. มา Oh, get out. I think I take something in my hand, but my fishing man ถังน้ำแข็งนี้กลับบ้านนะคะ แล้วก็จะไปตกปลาแซลมอนนะคะ ถังน้ำแข็งอันนี้ใช้กับปลาทูน่านะคะ พอปลาทูน่าไปทีก็จะได้เยอะมากๆเลย อันนี้ขายนะคะลำนี้ขายใครสนใจ เอาถังน้ำแข็งนี้กลับบ้านแล้วก็ เอ้ย ล็อกแล้วเหรอ มีพวงมาลัยสองอันนะคะ มีด้านในแล้วก็มีถังน้ำแข็งนี้กลับบ้านนะคะ แล้วก็จะไปตกปลาแซลมอนนะคะ ถังน้ำแข็งอันนี้ใช้กับปลาทูน่านะคะ พอปลาทูน่าไปทีก็จะได้เยอะมากๆเลยคนนี่ เรือลำใหญ่ๆมากๆแต่เรือลำสวยๆนะ ซีซั่นตกปลานะคะ คนก็จะเอาเรือมาจอดไว้ที่ท่า นี่เลยวิถีชีวิตชาวประมง ส่วนเรือลำนี้ก็เป็นเรือบ้านนะคะ ทุกคนตกปลาด้วยก็อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ นี่พักได้อาจจะมีที่นอนในนี้เนาะ อันนี้กระชังตกปูค่ะ เอาไว้ตกปูนะคะ นี่เลย Oh my god.
Put it over on your side.
You gonna be careful on my
Or put it on that side. I don't care what side. Just put it over on one of the sides.
คนนี่เรือลำใหญ่ๆมากๆแต่เรือลำสวยๆนะ ซีซั่นตกปลานะคะ คนก็จะเอาเรือมาจอดไว้ที่ท่านี้เอาถังน้ำแข็งนี้กลับบ้านแล้วก็ เอ้ย ล็อกแล้วเหรอ มีพวงมาลัยสองอันนะคะ มีด้านในแล้วก็นี่สวยมากๆอุ้ยชอบบรรยากาศตอนที่นกนางนวลบินผ่านพระอาทิตย์ตกดินมากๆ ทุกคนมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าไฟคนน่าจะประมาณ6 โมงนะคะ สวยมากๆ นี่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 สวยเลยนะคะ มาเรามาชมเรือคุณตากันนะคะ คุณตาจะเอาแสงยามเย็น พระอาทิตย์จะลับลาไป <laughs> พระจันทร์จะโผล่ขึ้น Fishing boat coming ทุกคน ถังน้ำแข็งนี้กลับบ้านนะคะ แล้วก็จะไปตกปลาแซลมอนนะคะ ถังน้ำแข็งอันนี้ใช้กับปลาทูน่านะคะ เพราะปลาทูน่าไปทีก็จะได้เยอะมากๆเลยคนนี่ เรือลำใหญ่ๆมากๆแต่เรือลำสวยๆนะ season ตกปลานะคะ คนก็จะเอาเรือมาจอดไว้ที่ท่า
Oh my god.
คนนี่เรือลำใหญ่ๆมากๆแต่เรือลำสวยๆนะ season ตกปลานะคะ คนก็จะเอาเรือ